หลายๆท่านเพิ่งมาครั้งแรก ก็อยากทราบนะว่าทำอะไรยังไง วิทย์ให้ญาติโยมทุกท่าน มาที่วัดป่าคาสามัคคีมีสิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์เองอยากให้ทำตามภูษาสีแดง แสดงถึงอำนาจวาสนาความเป็นผู้มีโชคลาภ นั้นแต่ละปางแต่ละยุคนั้น อธิษฐานแล้วก็เดินต่อ ท้าวเวสสุวรรณลอยฟ้าวัดป่าคาสามัคคี อาจารย์นายโยมเป็นที่มาที่ไปจากการจองเวรจองกรรมทั้งนั้นเลย แล้วก็ คนอีกคนหนึ่งก็มาเกิดอันดับแรกเลย ก็นำบุญเครื่องบวงสรวงตามกุศลจิตศรัทธาอธิษฐานขอพรท้าวเวสสุวรรณลอยฟ้า ที่วัดมีทั้งหมด3 องค์นะโยม เพิ่งประดิษฐานเพิ่ม
เนี่ย ศรีมงคลโอ้บึงสะพานเหรอ
แก้มปักไว้ตรงไหนของแก้มมาดูดิดูไว้ ของแก้มอันไหนก็ดูไว้เลขอะไร ไม่
ประเพณีโบราณเขาเรียกว่าขมากรรมมพิสุทธิ์นโยม คือการขอขมากรรม ขอขมากรรมนี่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเมียน้อยทะเลาะกัน และก็จองเวรกันข้ามภพข้ามชาติ เมื่อก่อนตายก็ผูกอาฆาตไปว่า ท่านก็เลยจองเวรจองกรรมกันสุดท้ายเมื่อนางคลอดลูก ก็วิ่ง อุ้มลูกไปที่วัดเชตวัน เพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้ามันคือเก่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแก้ไม่ตกโยม ดังนั้นเวลาผ่านหน้าพระพุทธเจ้าเราตั้งจิตอธิษฐานเองนะตั้งจิตขอขมากรรมท่านนั่นแหละนะซึ่งออกได้สองทางนะโยมนะเข้าได้สองทางนะซ้ายขวาได้เลยนะ มีความเชื่อว่าการที่เราได้เดินทาง กว่าจะมาจากบ้าน ไม่ว่าจะเป็นลมเพลมพัดสาธุ ถ่ายภาพ ของท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณที่จะมีเขาเรียกว่าลูก
เก้าเอาใบเดียวเอาใบเดียว
แล้วก็พุทธจักรยักษ์ก็เป็นบริวารของท้าวเวส นี่บรรยากาศ ที่ แล้วเมื่อลงออกไปปุ๊บโยมก็ไปเจอองค์แม่เกาเวรีมเหสีท้าวเวสสุวรรณ องค์นี้พระอาจารย์จะสร้างเป็นองค์ที่10นะ
สองใบเอาไหม5 6 3มี ไหม มีไหม
จะเป็นสีอะไรยังไงโยมไปดูนะเดินให้ทั่ว
แบ่งกันมามีค่ะ
คุ้มค่าทุกนาที
ดูทีวี
เลยนะครับ
แล้วแต่ใครอยู่ข้างหน้าจะได้ ใครอยู่ข้างหน้าจะได้ดี จะได้เยอะ ข้างหลังไม่ค่อยได้ ครบ500พอดีพี่ ค่ะถูกรางวัลนะคะ
ขายลอตเตอรี่ที่นี่ได้กี่เดือนแล้ว
รับเจ้าอาวาสใหม่ก็เลยจึง
3 เดือนค่ะ
ตั้งแต่เขาเปิดวัดนี่ไหมหรือเขาเปิดมาก่อนหน้านั้น
ขออภัย นักข่าว ที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์โยมก็ดีวายาก็ดีอะไรก็ดีก็เลย
เขาเปิดมาก่อนหน้านั้นแต่เพิ่งตั้งองค์ ท้าวเวสสุวรรณขึ้นวันที่ 19 ค่ะ
ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อก็มาหลายช่องแล้วนะโยม
คนเยอะไหมวันวันหนึ่ง
คนเยอะค่ะ
แต่ก็ไม่ได้
แล้วหวย
ให้สัมภาษณ์เขาก็เลยได้ถ่ายภาพ
เนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยขายดีไหมของเราอ่ะ
ก็
อินเสิร์ตต่างๆไปนะครับ
เรื่อยๆค่ะลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะ
ก็ตามอัธยาศัยนะครับอัธยาศัยเพราะจริงๆแล้ววัด
โอ้ดีกว่าไปเลาะขาย
ค่ะ
อาจารย์ก็
อยู่ประจำดีกว่า
ก็มี
กำลังพัฒนา
ไปเลาะขายบ้างแล้วก็
แต่ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ได้เดินทางมา
นั่งอยู่บ้าง
ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขามีความเชื่อ
บางท่านนะคะ
เป็นอย่างสูงที่ได้ช่วยนำเผยแผ่
ยังไงเขาถึงมาไหว้มากราบ ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ฮะ
อ๋อ
ที่วัดเองก็
ให้โชคอะค่ะมีคนถูกรางวัลที่สองแล้ว
ในส่วนตรงจุดนี้ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยม
อ๋อเขามองว่าเป็นเรื่องของการให้โชคให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ที่ได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร
แสดงว่าวันหนึ่งเนี่ย
ขอบคุณนะ
สายมูค่ะ
นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
นายกสมาคมท่องเที่ยวเขาค้อเราสาธุมาบ่อยๆวันที่ 8 ธันวานายกองค์
แล้วแต่เลขนี่ใครจะเสี่ยงโชคได้ก็มาซื้อเอา
แล้วแต่ที่จะจุดธูปได้ค่ะ
10 มาอ๋อที่ 10 ธันวา
อ๋อก็มา
ซื้อตามเลขธูปค่ะ
อ๋อสา